เป็นผลจากการแค่น้ำหนักเกินอย่างเดียวเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยน้ำหนักเกินนะครับพุงใหญ่พุงโตต่างๆพวกนี้ครับปวดหลังหมอนรองกระดูกเสื่อมพวกนี้โอ้ตามมาหมด เพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเนื่องจากว่า ภูมิต้านทานในร่างกายเรานะครับมันลดต่ำลง จนร่างกายมันเกิดการอักเสบขึ้นมาในแต่ละ เซลล์ที่ละเอียดลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆตัวนี้ปั๊บนะครับ เขาเนี่ยตรงนี้เขาออกภาษาทางวิทยาศาสตร์เขาใช้คำว่า oxidative stress นะครับนะพอมันเกิดภาวะอักเสบขึ้นมาลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ปั๊บนะครับ มันก็เลยเกิดปัจจัยหนึ่งที่เขาเรียกว่าปัจจัยภายในที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระ อย่างเช่น กระบวนการเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญภายในร่างกายอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ครับมันทุกครั้งนะครับที่โรงงานผลิต วัตถุดิบผลิตพลังงานให้กับร่างกายเราเนี่ยมันก็จะมีของเสียเกิดขึ้นตลอดเวลาเห็นไหมครับอีกอันหนึ่งก็คือปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับเอนไซม์ นะครับเวลามันออกมาไม่ว่าจะเป็นน้ำย่อยเป็นกระเพาะเป็นการย่อยอาหารย่อยน้ำลายต่างๆพวกนี้ครับรวมถึงเอนไซม์ที่ทำหน้าที่หลายๆอย่างนะครับที่เกี่ยวกับระบบประสาทและสมองตัวนี้ครับก็มักจะมีของเสียเกิดขึ้นตลอดเวลาเช่นเดียวกัน นะส่วนระบบภูมิคุ้มกันอันนี้ รู้อยู่ละ เกิดของเสีย ให้พวกเรานึกภาพเนาะ เวลาเรามีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายนะอันแรกเลยถ้ามันมาในเบื้องต้นนะเวลาพวกภูมิคุ้มกันมันทำงานนะขี้มูกก็เริ่มมาใช่ปะ ในการห่อหุ้มร่างกายแล้วอันนี้เฉพาะที่เห็นจากภายนอกนะครับถ้ามาจากภายในอีกอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างเช่น เวลามีไขมันตัวไม่ดีเข้าไปสู่เลือดเยอะๆแล้วมันตัวเล็กลงครับอีตัวภาวะภูมิคุ้มกันเกี่ยวเรื่องพวกนี้ก็เข้าไปจับไขมันเอามาฝังตัวกับผนังหลอดเลือด <laughs> ลึกลงไปนะครับผนังหลอดเลือดกันหนาขึ้นมาอีกอะไรพวกนี้ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับมันล้วนแล้วแต่เกิดจาก ภาวะที่เรียกว่าการเกิดอนุมูลอิสระภายในมันทั้งสิ้น ส่วนภายนอกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมหาศาล ครับเอา